สวัสดีครับ หลังจากที่เที่ยวทะเลบางแสนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาที่ร้านโมมิจิ จะเป็นร้านคาเฟ่ที่มีวิวสวยๆ เหมาะสำหรับการเช็คอินถ่ายรูปนะครับ นี่ดูจากด้านหน้านะครับ จะเป็นการตกแต่งร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ดูมุมแค่ด้านหน้าเองก็เหมาะสำหรับการถ่ายรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะครับ นี่ไงครับ มีเค้กเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยครับ โอ้โห จะทานอะไรดีนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีคุกกี้ น่าทานมากครับ นี่ครับ สั่งเรียบร้อยแล้วครับ นั่งรอเลยครับ และแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับผม ดูเค้กสิครับ น่าทานมากครับ ทานได้หมดเลยนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย ตอนนี้ผมพาออกมาด้านนอกอีกรอบนะครับ จะพาเดินไปดูวิวด้านในกัน นี่ดูบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้เยอะมาก และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้จักรีวิวแล้วก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปด้านในต่อนะครับ ด้านในก็จะมีคนมาถ่ายรูปเหมือนกันนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ ถ้าชอบเอาไซด์ด้านนอกก็มีที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมขอนั่งแอบชมบรรยากาศสวยๆนิดนึง เขาก็จะทำเป็นสะพานไม้นะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ระวังลื่น ร้านโมมิจิตั้งอยู่ถนนข้าวหลามนะครับ ใกล้กับโรงเรียนสารสาสน์ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นจากยอดรีวิวที่เขาถ่ายรูปเยอะ ดูสวยดีนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวบางแสน ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ร้านโมมิจิครับ วิวสวย รับรองไม่ผิดหวังครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับผม